แล้วสูตรไหนที่ขายดีครับ
สูตรที่ขายดี ถ้าเป็นช่วงแตกกอก็จะเป็นอ่าสามสิบศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้าครับ
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นตัวนี้ที่ขายดี
ตอนนี้
ช่วงรับรวง มันเป็นสูตรที่กรมวิชาการแนะนำ
ครับ
อ่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มดูใน YouTube เขาก็จะมาบอกว่าอ่าเอาปุ๋ยสูตรสิบห้าห้ายี่สิบห้าจะเป็นสูตรนี้จะเป็นสูตรที่แบบขายดีพระเอกในร้านเลยตัวนี้
อ๋อ ครับ พระเอกในร้านจะเป็นตัวนี้นะครับ
อ่า จ้ะตัวนี้เป็นพระเอกในร้านรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ยี่สิบแปดยี่สิบ
สำหรับช่วงนี้ ยี่สิบแปดยี่สิบนะครับ
จ้ะ ตัวนี้ก็ขายดี อันนี้ก็เป็นสูตรที่กรมวิชาการแนะนำเหมือนกันสองสูตรนี้แหละเป็นสูตรที่แบบลูกค้ากำลังแบบฮอตฮิตมากเลย
อะไรที่ทำให้มั่นใจปุ๋ยโฟร์แมนดี
ตัวฟิลเลอร์
เป็นฟิลเลอร์คุณภาพของปุ๋ย
ใช่ ใช่ค่ะ คุณภาพของปุ๋ยแล้วก็พวกแม่ปุ๋ยก็มาจากบริษัทที่แบบบริษัทใหญ่
ที่อยู่ในปุ๋ย อ๋อ มาตรฐาน
ใช่ค่ะ บริษัทใหญ่ที่ได้รับรองมาตรฐาน
จะขอฝากพิกัดร้านที่พิกัดของร้าน
อ่า พิกัดร้านก็คือร้านอยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ อ่า ถ้ามาจากขอนแก่นก็จะอ่าสี่แยกไฟแดงอำเภอเชียงยืนเลี้ยวขวาไปทางมหาสารคาม ออกจากไฟแดงประมาณหกร้อยเมตรค่ะ ร้านจุร้านจะอยู่ในตัวอำเภอเลย อยู่ในเมืองเลยค่ะ เบอร์ร้านนะคะ ศูนย์แปดสาม หกเจ็ดแปด แปดแปดหกห้า
ก็ฝากติดตามเพจปุ๋ยโฟร์แมนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและพี่หน่อยเจ้าของร้านเชียงยืนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ค่ะมาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ